ยิ่งใหญ่มากครับสำหรับงานมินิคอนเสิร์ตที่บ้านเกิดตนเองแฟนคลับ FC ให้การตอบรับกันอย่างหนาแน่น ผู้หลักผู้ใหญ่แห่ถ่ายรูปกันอย่างคึกคัก ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับสำหรับเด็กอายุเพียง 18 ปี จะถูกสังคมให้การยอมรับมากมายขนาดนี้ แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลับทำมันได้อย่างลงตัว และสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากครับ
หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกินลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญเดินดงน้ำตา สอบรักไม่ผ่านตกช้ำฉันติดรอเรื่อยมา ได้กอดแล้วเขาก็ลา ฝากหยดน้ำตาเต็มห้อง ดวงใจ ขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า ขอนั้นหวานเด้อแม่เด้อ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ นนอยากจะสรุปให้ฟังกันแบบนี้ครับสำหรับงานมินิคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นงานมาโฮมกันนะครับของพี่กวางไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นคนจัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจาก FC แฟนคลับค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวครับกับการไปร่วมงานมินิคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้ ต้องสรุปให้ฟังกันแบบนี้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่เดินทางไปที่งานลงรถตู้มาก็ได้รับการตอบรับจากพ่อพ่อแม่แม่ FC กันอย่างหนาแน่นกันอย่างเนืองแน่นแล้วละครับ เพราะว่าพ่อพ่อแม่ FC แต่ละคนก็มายืนรอขอถ่ายรูป ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่เคยปฏิเสธพ่อพ่อแม่แม่ FC เลยนะครับก็คือเข้าไปถ่ายรูปร่วมกับพ่อพ่อแม่ FC กันอย่างอบอุ่น บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เข้าเต็นท์รับรอง ก็เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทั้งปลัดอำเภอปลัดจังหวัดรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดศรีสะเกษในอำเภอกันทรลักษ์นั่นแหละครับ ให้การตอบรับแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกันอย่างคึกคักอีกเช่นเคย ซึ่งมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตรงเต็นท์รับรองก็คือมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ แล้วก็มีป้ายติดไว้ว่าคุณอุ๋งอิ๋ง พ่อพ่อแม่ FC สังเกตไหมครับ ในคลิปของช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวัดโจลำเพลิน Official หรือว่าช่องพ่อนนท์นั่นแหละครับพ่อพ่อแม่น่าจะสังเกตว่ามีป้ายติดไว้ว่าคุณอุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ สังคมให้การยอมรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ แล้วก็ให้เกียรติน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ด้วยการวางตัวที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ความที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูด้วย ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยให้การตอบรับให้การเอ็นดูอย่างมากเลยแหละครับ เพราะว่าแม่ FC ลองสังเกตไหมครับว่าก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะขึ้นทำการแสดง ก็จะมีวงดนตรี backup ที่เป็นในส่วนของการแสดงวงดนตรีสากล วงดนตรีสตริงเนี่ยแหละครับก็พอจะมี FC มาเต้นหน้าเวทีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคนในงานน่าจะเยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้ว แต่ก็คือหน้าเวทีก็ยังไม่ได้มีความคึกคักมากเท่าไหร่ จนกระทั่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเดินทางขึ้นเวทีเรียกได้ว่าได้รับเสียงตอบรับได้รับเสียงกรี๊ดรวมไปถึงเสียงปรบมือต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่าง หนาแน่นเลยทีเดียวและหลังจากนั้นหน้าเวทีก็เต็มไปด้วยมวลชนจำนวนมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงรวมไปถึง วัยรุ่นหนุ่มสาวหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่แม่ม่ายอะไรก็ว่ากันไปซึ่งมีความหลากหลายอย่างมากในฐาน FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครที่เคยบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีแฟนคลับแค่คนสูงวัย อันนั้นก็ไม่เถียงครับเพราะว่าคนส่วนมากที่มีความรักความเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ให้การตอบรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วแต่ปัจจุบันต้องบอกแบบนี้ครับว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีทุกกลุ่มทุกวัยทุกชนชั้นทุกสาขาอาชีพเพราะว่า น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้สั่งสมความดีสั่งสมประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงบินมามากพอสมควรในช่วง2ปีที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นแล้วพิสูจน์ให้พ่อพ่อแม่ FC หรือว่าคนที่คิดอยากจะติดตามหรือยังไม่ติดตามชั่งใจอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งจะมาในรูปแบบไหนจนปัจจุบันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงให้พ่อพ่อแม่ FC ที่เรียกได้ว่ากำลังจะติดตามหรือว่าแอนตี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้กลับมารักและให้ความศรัทธาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ด้วยความที่น้องเป็นคนน่ารัก น่าเอ็นดูด้วยแหละครับแล้วก็เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณรู้กตเวทีแล้วก็แสดงออกให้พวกเราได้เห็นผ่านจอกันอยู่เสมอใครที่เข้ามาติดตามแล้วก็น่าจะหาทางออกไม่เจอเหมือนกันอย่างเช่นที่นอนได้พูดอยู่นั่นก็คือติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมา2ปีกว่าแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอเช่นกันจนได้ตัดสินใจมาทำคลิปเล่าบรรยากาศเล่าความรู้สึกให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันนี่แหละครับ แน่นอนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไม่ได้ร้องใส่ดนตรีสดแต่ว่าร้องใส่ backing track นะครับซึ่งก็เป็นจังหวะดนตรีที่เป็นดนตรีมาตรฐานส่งผลให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีลูกเล่นในการร้องเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเพลงธนาคารน้ำตาที่ฟังผ่านทางช่อง YouTube ของพ่อนนท์นั่นแหละครับ นั่นเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากกับเพลงนี้กับเพลงธนาคารน้ำตาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ร้องเอาไว้ได้ดีมากและเมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาร้องอีกครั้งซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบ ใจฟูมากเราได้ฟังเพลงนี้อีกรอบหนึ่งกับน้ำเสียงหวานๆสาดๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงอยู่หลายเพลงพ่อพ่อแม่ FC ก็ไม่ได้ห่างหายไปจากหน้าเวทีเลยแม้แต่น้อยครับ ดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำการแสดงจนจบโชว์แล้วจากนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางไปที่อีกงานหนึ่งก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่เมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละครับ ก็อยู่ห่างกันประมาณ100กว่าโลก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆเข้ามาก็ไม่ทำให้พ่อพ่อแม่ FC ผิดหวังกันอีกแล้วก็ได้ทำการแสดงกันด้วยชุดขาวบริสุทธิ์เลยทีเดียวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องแล้วก็ใส่เต็มเรียกได้ว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้พลังไม่หมดเลยก็ว่าได้เพราะว่า หลังจากที่จบโชว์มินิคอนเสิร์ตแล้วมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังมี energy ก็ยังมี พลังที่จะ มอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีได้โดยไม่ลดละ สิ่งที่ตัวเองกำลัง ทำการแสดงอยู่เลยแล้วก็จัดสคริปต์ก็เรียกได้ว่าจวดจ้าดกันเลยทีเดียวครับกับผลงานเพลงที่เป็นโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ประมาณ7เพลงเนาะเท่าที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ติดตามมาโชว์แต่ละวันก็ประมาณ7เพลง ซึ่งก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากก็เลยอยากจะนำมาเล่าสรุปเหตุการณ์ งานมินิคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้รวมไปถึงงานแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษทั้ง2งานซึ่งเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่จะตราตรึงติดตาภาพติดตาติดใจพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่กันทะลักในงานมาโฮมกันจังหวัดศรีสะเกษไปอีกนานเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีภาพแอบเห็นว่ามีภาพทะเลดาวด้วยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เติบโตขึ้นอีกระดับหนึ่งเนื่องจากเป็นการโชว์เดี่ยวไม่มีพ่อโจอยู่เคียงข้างแต่ก็ยังมีพี่หมอนอิงที่ยังคอย support อยู่แต่น้องอุ๋งอิ๋งก็ทำออกมาได้ดีมากพอสมควรนั่นก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สามารถที่จะเดินทางสายศิลปินนี้ได้อย่างโปร่งใสผุดผ่องแล้วก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC คอยให้กำลังใจคอยให้ความรักคอยให้ความเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ตลอดไปนั่นเองครับ และท้ายคลิปนี้นั้นฝากประชาสัมพันธ์อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับก็คือย้ำกันอาจจะย้ำกันหลายๆคลิปหน่อยในเรื่องของการโหวตรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 พ่อพ่อแม่แม่ FC คนไหนที่ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็ขอให้เข้าไปร่วมโหวตร่วมแชร์ร่วมเชียร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง KA 36 รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ครับโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 เพื่อที่จะประกาศรางวัลในวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นั่นเองที่ไอคอนสยาม หากอยากจะให้สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ได้รับรางวัลเป็นปีที่ 2 ก็ฝากแรงเชียร์แรงใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านกันแล้วกันครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับหนังคายอ้อก็จะนำมาเล่าสู่พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมรับฟังกันอีกครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ